โอเคทุกคนตามสัญญานะครับ ถ้าเราไม่ได้แตะไข่ใบละสามล้าน เราจะไม่ออกจากแมปนี้เด็ดขาด move on ไม่ได้ ใจคอไม่ดีนอนไม่หลับ เพราะฉะนั้น อ้าว คลิปนี้เราจะ ทำให้ได้กับไข่ใบละสามล้าน ซึ่งไม่น่าจะยาก เพราะตอนนี้เราโดด เราบิน เราไม่โดด เราบินได้เนี่ยประมาณแสนกว่าแล้วนะครับทุกคน สามล้านเนี่ย มันอยู่แค่ปลายหางตาเท่านั้น พอตอนนี้เรามีหัวตูดรีวายนะครับ ถึงสามตัวแล้วก็ไอหัวขาวอีกสามตัว มาช่วยเก็บลูกบอล ไปเลยทุกคน สองแสนยังแสนแปดแล้วครับทุกคนตอนนี้ ข้างล่างจะเป็นเกตเขาเรียกเกตระยะทางนะ เกตระยะทางที่เราสามารถบินได้ สูงสุดเนี่ยหนึ่งล้านใครจะมีปัญญา แต่มันมีแล้วล่ะ เข้าใจว่ามันมีแล้วล่ะ โอเค หกแสนเก้าแล้วครับทุกคน บันเพี้ยนบันเพี้ยน เก็บไปเรื่อยตอนนี้ ไปแล้วครับเด็กๆปึ้มสักทีหนึ่ง แสนเก้าตอนนี้โดดทีเกือบสองแสนนะครับ เนี่ย เดี๋ยวจะมีอีกหนึ่งภารกิจนะครับที่ตั้งใจไว้ก็คืออยากจะเปิด epic แล้วก็ให้เจอตัวละครครบทุกตัวในไข่ทุกเลเวลนะครับตั้งแต่ไข่ที่ถูกสุดเลย จะให้เจอหน้าตัวละครทุกตัวนะครับ ใช้เงินซื้อความสำเร็จแต่เป็นเงินในเกมเท่านั้นไปละครับตอนนี้สองแสนหรือยัง ปึ้มโอ้โหสองแสนกับอีกสามร้อยสิบสาม ตอนนี้มีเงินหนึ่งล้านแล้วครับทุกคน เอาแล้วครับ สามล้านไม่น่าจะใช่เรื่องยากอย่างที่บอกไว้ เก็บไปก่อนตอนนี้ ปึ๊บปับปึ๊บปับ มาเอามีรอบการแข่งขันอีก บาบอที่สุด ขอดูสัตว์เลี้ยงเราหน่อยตอนนี้ สัตว์เลี้ยงเราสิบสี่ สิบสี่ สิบเอ็ด สิบเอ็ด มีตัวหนึ่งเป็นห้าจริงๆเราควรจะต้องซื้อ สัตว์เลี้ยงไว้ตัวหนึ่งก่อน ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราขอแข่งขันก่อน ว่ากัน เราจะสละเงินประมาณสักห้าแสน ซื้อสัตว์เลี้ยงอีกตัวหนึ่ง เพื่อที่จะเก็บได้เร็วยิ่งขึ้นไปแล้วทุกคนไปเลยดีกว่าหูบินไกล บินไกลมาก สองแสนหนึ่ง แจ๋วไปแล้วนี้ ว้าวตอนนี้มีเงิน หนึ่งจุดสาม ล้าน กระโดดทีเป็นไงบึ้มโอ้ยสองแสนหนึ่งไปแล้ว บึ้ม สองแสนหนึ่งแปดโอเค เราจะขอมาซื้อ ไอ้นี่สักอันหนึ่ง หัวตูดหลบไปของแรกกับอีพิกจะมาแล้วมา เพียงขอสักทีหัวตูดกลับมาอีกแล้วครับผม อีกแล้วครับท่านไม่เคยได้แล อะไรกันเนี่ย เดี๋ยวงั้นต้องเอาอันนี้ออกไป แล้วเอาหัวตูดเข้ามาโอเค ช่วยๆกันเก็บ เก็บพลัง ตอนนี้เต็มไปด้วยหัวตูดครับรอบตัว รีวายอยู่รอบตัวเรามันหลอกหลอนเรา นี่เก็บไปเรื่อย ตอนนี้พลังจักระนี่ตอนนี้แสนเจ็ดแล้วนะครับตอนนี้ทุกคน ตอนนี้ไล่เก็บงี้ ล้อมรอบตัวนะครับเอารีวายแบบห้าตัวเลยไหม ไปเลยทุกคนไปแล้วครับโหบินไกลบินไกลบินสูง ไปนู่นแล้วตอนนี้ สองแสนสามโหดร้ายทารุณ ตอนนี้มีเงินกลับมาล้านสามนะครับเป้าหมายต่อไปของเราคือสามล้าน เราจะเปิดไข่ไปสามล้านครับทุกคน สองแสนห้าได้ยัง สองแสนสามอยู่ ยังไม่ไปไหน อ๋อ โอเค ไปเรื่อยก่อนตอนนี้ เก็บเพียบตอนนี้เก็บเพียบตอนนี้เก็บเพียบ ตอนนี้เก็บเพียบตอนนี้เก็บเพียบอืมเพียบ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  เก็บเพียบเก็บเพียบเก็บเพียบ สะสมจักระครับตอนนี้สะสมจักระปุ๊บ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  ไปเลยตอนนี้ทุกคน สองแสนห้าแน่แน่แน่หรือเปล่า สองแสนห้าจริงด้วยนะตอนนี้ ล้านแปดแล้วครับทุกคน อีกแค่ล้านสอง อีกล้านสองเราจะได้เปิดไข่ราคาสามล้านบ้าไปแล้ว ไข่ที่สามารถใช้เงินในเกมซื้อได้นะครับ เราไม่นับไข่ที่ใช้ Robux ซื้อไอ้นั้นมันโกงไป บึ้มโอ้ยสองแสนห้าแปดแล้วครับ สุดยอดสองล้านแล้วทุกคน อ่า โดยที่หนึ่ง โอ้ย บึ้ม สองสองแสนหก อีกนิดหน่อยนะครับตอนนี้ตอนนี้สองล้านสามแล้ว บอกเลยตอนนี้ สุดยอดไปเลยหู ดูเขาพลังเยอะเหมือนกันนะ แต่ละตัวนี้ไม่ธรรมดานี่อะไรเนี่ยโอ้โห ไฟลุกไฟลุก ได้พลังจากไหนมา ไปโดนตัวไหนมาครับทุกคน หาแล้วไปแล้วครับสองแสนห้าได้ไหม บึ้มตอนนี้สองแสนเจ็ดไปแล้วนะครับลืมไปว่าเกินสองแสนห้ามานานแล้ว โอเค โดดอีกสองครั้งจะได้เลยครับสามล้าน มันไม่รอช้าไปเลยดีกว่าทุกคน บึ้มโอ้ยสองแสนเจ็ด ตอนนี้ มีตังค์อยู่สองล้านแปดแล้วครับทุกคนเพราะฉะนั้น ไม่รอช้า ไม่เสียเวลาไปกันเลยดีกว่าทุกคน ไปแล้วครับตอนนี้ สองแสนแปด ได้แล้วครับสามล้านโอเค ทุกคนครับเราจะไปเปิดไข่มหากาพย์กัน สามล้านจะเป็นตัวอะไร ดูจากเงาก่อน ข้างบนดูเหมือนจะเป็นเหมือนเป็นหมวกอะไรบางอย่าง แล้วก็ uncommon นี่ผมยาวแน่ๆ ไอตัว rare เนี่ยเป็นกระต่าย ไปเลยดีกว่าลุย เป็นไข่ใบสีฟ้า นี่ไงล่ะ uncommon อุจิวะ เดี๋ยวดูสิค่าพลังเขาเท่าไหร่ จะอุจิวะหรืออะไรก็ตามก็เป็นแค่สัตว์เลี้ยงนั่นเท่านั้นเองโอ้สามสิบเลยเหรอ เอาหัวตูดออกไปด่วน นี่ มาเลยอุจิวะโหดสุด สุดยอด ตอนนี้กระโดดทีโหดมาก โดดไปทีไงเล่า อ้าวเฮ้ยอะไรเนี่ยอ๋อมันเริ่มการแข่งขัน ไม่ได้ซะงั้น อยากได้ไข่นี้จังเลยยังเปิดไม่ได้ ได้ epic มาอันนึงนะครับไข่สำหรับตรงนี้ ผมอยากได้ epic ทั้งหมด ไหนดูสิ ตรงนี้จะได้ epic บ้างไหมนารูโตะเหมือนเดิมบ้าบอที่สุด กด R ไปเลยดีกว่าอ่ะ อ๋อต้องใช้ Robux นะครับถ้าจะคูณสามต้องใช้ Robux โอเคไม่เป็นไร ไปแล้วครับทุกคน ไปเลยหูเหินฟ้าลอยละลิ้วปิวล่องโอ้ไปนู่นแล้วครับบึ้ม สามแสนหนึ่ง โอ้สุดไปอีกทีหนึ่ง อีกทีหนึ่ง ฟืบปึ้ง สามแสนหนึ่งเก้าโอเค ขออนุญาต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 ก่อนเลยเดี๋ยวเราจะไป ไปเอาให้ได้ มา ตัวที่มันเป็น rare กับ epic ก็ยังได้หงอคงเหมือนเดิม มาจนกว่าจะได้ดูสิตัวอะไร ก็ยังนารูโตะเช่นเคย อีกตัวนึงเป็นไงล่ะ นี่ไงล่ะ ตัวนี้เราได้มาแล้วครับแลสิบสองเปอร์เซ็นต์ เก็บไปก่อนตอนนี้เดี๋ยวขอสามล้านอีกสักใบเป็นไง เพื่อความสบายใจของวัยรุ่น มาเลยดีกว่าปึ๊บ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 ไปเลยครับทุกคน พี โคตรโหดตอนนี้สามแสนสี่ หนึ่งจุดสาม เอ็ม แล้วครับทุกคน เราจะจบคลิปนี้กันด้วย การเปิดไข่ระดับสามล้านอีกหนึ่งใบ ดีไหมล่ะ โอเค โดดอีกหน่อย ปึ๊บพี ครับตอนนี้ สามแสนสามแสนห้า บ้าไปแล้วล้านหกแล้วนะตอนนี้ ล้านหกแล้วไปเลย สองล้านแน่ๆไปแล้วครับตอนนี้สามแสนห้าเหมือนกัน ตอนนี้ตังเราวิ่งสู่สองล้านแล้วครับทุกคน โอเคน่าจะโดดอีกสัก สองสามที น่าจะรู้เรื่องนะครับ ปีด พอตอนนี้บินทีเนี่ยสามแสนกว่านะครับ สี่หรือยังโอ้โหสามแสนหก ยังนะครับยังนะครับ น่าจะอีกสักสองที คลิปนี้เราจะมาเมื่อกี้เราเสียเวลากับการเปิดกาชาปองนะ ได้แต่นารูโตะกับโกคูทั้งนั้นเลย เสียเวลาจริงๆอ้าวเฮ้ยมีการแข่งขันแฮะ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรถือว่าเก็บ เก็บลูกแก้วก่อนแล้วกันทุกคน ระหว่างที่กำลังรอการแข่งขัน เก็บลูกแก้วกันไปก่อน โอเค มายังเก้า แปด ยังไงต่อเจ็ดหกห้าสี่ ดูซิที่หนึ่งมันจะได้ใครใครจะเป็นที่หนึ่ง ปชี สามแสนแปด เราดำรงอยู่ที่เท่าไหร่อ๋อมันอ๋อตอนนี้เราเป็นที่หนึ่งด้วยโอ้โหสุดยอด สุดยอดไปเลยเราเป็นที่หนึ่ง ยูฮู ปึ้ม สามแสนแปดเก้าเอ้ามีคนนำเราขึ้นไปแล้วครับตอนนี้ บ้าบอที่สุด ปีใครนะมันนำเราไปเออ ว้า เฮ้ยถ้ามันนำไปห้าแสนกว่าหกแสน โอ้สู้ไม่ได้หรอกครับ สู้ไม่ได้ อ้า ไปแล้วครับโอ้โหได้แค่นี้นะครับทุกคน ได้แค่นี้นะฮะไม่เป็นไร มี สามจุดเก้า เอ็ม แล้วนะตอนนี้เพราะฉะนั้นเรามาลุ้นเปิดไข่ใบละสามล้าน อีกสักใบหนึ่งเป็นไงไข่มหากาบ นี่เราได้อุจิวะไปแล้วนะครับอันหนึ่ง มาลุ้นกันกาชาปอง นี่ไงล่ะ นี่โอ้โหไซตามะนั่นเองนะครับไซตามะก็มาด้วย พี่เหม่งของเราไหนขอดูค่าพลังของไซตามะซะหน่อย ยี่สิบห้า ถือว่าไม่เลวเอาไซตามะมา โอเค นี่มีเหม่งอยู่ตัวหนึ่ง นี่ครับพี่เหม่งนี่โอ้โห สุดยอดสมุนของเราสมุนของข้า มาแล้วครับทุกคน เพราะนั้นเอาเป็นว่าประมาณนี้ก่อนแล้วกันทุกคน นะครับแล้วก็เดี๋ยวถ้าเกิด คลิปหน้า เราจะ พยายามเล่นภารกิจให้ได้ไข่แลทุกระดับละกันนะครับสำหรับวันนี้คลิปนี้ลากันไปก่อนแล้วโอ้โหวุ่นวายน่าดูนะครับแล้วก็ใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ติดตาม Subscribe ใน YouTube Channel นะครับ Awake รวมถึงเพจ Facebook Awake Game ด้วยละกันแล้วก็ใครที่อยากจะเล่นตาม เดี๋ยวจะแปะลิงก์แมปไว้ให้ใต้คลิปนะครับแล้วใครที่อยากจะเม้นมาคุยหรือว่าอยากจะขิงอยากจะโชว์ว่าฉันโดดได้มากกว่านี้นะก็เม้นมาได้เลยนะครับไม่กัดแน่นอนวันนี้ไปก่อนละสวัสดีครับ
Judgment Night of.